พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดียามมื้อแลง บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนา
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
พากันเล่น ซิมอนคอนไซ น้องทำ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรดาเจ้เพิ่นเฮ็ดหยังกิน เสียงปอกปอกปอก บ่แม่นพากันลาบซี้นบ่ เอาหยังเจ้
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง นางสิอ่อมหอยเจ้าค่ะ
ปาด บักหอยยัง
หอยปากลึก หอยแม่น้ำโขงจ้า
สังเกตเบิ่งพี่น้อง เลิกก็เลิกแท้เลิกว่า
จกกันเรื่อง
จนว่า
ใหญ่แต่หน่วย
เอาบ่แม่นหอยอันเอามามื้อนั้นบ่เจ้ เบิ่งแหน่พี่น้อง หอยปากเลิก
นางก็มามื้อนี้
เลิก
บ่แม่นแต่หอย
อันนี้หอยแม่น้ำโขงเด้ นี่ สังเกตเบิ่งแต่ละหน่วยนะ
เวลาไปงุมไปจับเนี่ยมันอยู่เป็นหมู่ได้
เออ มันอยู่เป็นกลุ่ม
เป็นถ้ำอยู่เป็นหมู่ เขาเจอถ้ำมันก็ได้เป็นคู่ นี่มันเอาถ้ำเดียวก็เป็นคู่ มันจะอยู่จับสับลาบเดียวก็จกออกไปกวดออกมา
เพราะว่าเพิ่นเชี่ยวชาญ บ้านเพิ่นอะอยู่ติดแม่น้ำโขง อยู่ติดชายแดนเลยพี่น้อง ติดฝั่งเลยอะ
อันนี้ปลาหลาดแม่น้ำโขง คล้ายๆ ปลารสเหลวนะพี่น้อง
เอาปลาหลาดเจ๊ อย่าบอกนะสิอ่อมใส่กัน หมักเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แม่น
ปลาหลาดช่วงนี้
แกงกระแซบเขาว่า ก้อยกระแซบ
ปลาหลาดนางหมักไว้เรียบร้อย
นี่แล้วนางก็สิอ่อมใส่ดอกบักเอือ
เอาดอกบักเอือ
ดอกอัน
ต้นหอม
ต้นหอม
ตาเว้ากับผิดกระถือนี่
ก็มีมะเขือ
ประเภทอ่อมหอยต้องเน้นผักพี่น้อง บ่มีเป็นคนหนึ่งแหละ ถ้าอ่อมหอยบ่มีผักแล้วคือบ่กินเลย
ใส่มะเขือ
เพราะว่าอันอาศัยกินผัก
ไม่ใช่ใส่แค่นั้นนะคะ ก็รู้อยู่
อ้าว
ว่าขาดไม่ได้
ตอนนี้โออิชิมาแรง
อ่อมหอยสัมมะปิเหรอ อ่อมหอยใส่ผักสัมมะปิ
เพิ่นกำลังอันเตรียมกับข้าว
ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ เพื่อนเอามา ผักหญ้าก็ไม่ได้ซื้อ พนางสวยรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบี มีตุ๊กตาบลาย
นี่ ของธรรมชาติทั้งนั้นจ้ะพี่น้อง
เจ๊พอลล่าหังกะมาฮอดวางช่วงบ่ายๆ ค่ำๆ นี่แหละ ช่วงหวยออกนะ
จ้ะ
นางไปรับ
นางต้องได้ไปรับพี่น้อง จูดธูปแล้วนางมาบ่ได้
บ่มีรถ
ของฝากก็มีหยังหลายพี่น้อง มีแต่ปลาหลาดกับหอย
เพราะว่าบ้านนางติดแม่น้ำโขงก็เลยสิมีปลากิน แต่บ่อึดแนวกินดอกทั้งน่ะ เพราะว่าเขาเจ้าขายปลากะถูกอยู่ ถ้าเขามาขายให้บ้านเฮาน่ะแพงเนาะ ปลาแม่น้ำโขงนี่สิแซ่บสุดอะในบรรดาปลา
แม่น ปลาน้ำห้วยน้ำฮ่องน้ำหนองนี่ มันคาวดิพี่น้อง
โอ้ย คนแคมของเขาเจ้าก็ทำมาหากินจากปลา
แม่น
บ้านที่เราก็หาจากปลาได้ปลา
ว่าขายปลา ช่วงปลาขึ้น
ปลาลงเขาก็สิฮู้
แม่น
หมู่บ้านริมคลองเขาจะฮู้ก่อนบ้านก่อนเมืองเลยแหละ
แม่น
ส่วนใหญ่อันบ้านติดฝั่งทางนั้นน่ะ เขาสินิยม อหย่างแหละเขาเอิ้นหยัง เวลาไปตลาดก็สิไปฝั่งนั่นนะ ซื้อของ ของซื้อของขายก็มีแต่อยู่ฝั่งนั่น
แม่น ข้ามไปซื้อฝั่งพุ้นเบิดพี่น้อง ไปมาหาสู่กันง่าย บ้านแคมท่าน่ะบ่ยาก แต่ว่าซุมื้อมันติดโควิด หากินกะแบ่งกันเด้พี่น้อง หากินกะเคิ่งของ เคิ่งหนึ่งฝั่งไทย เคิ่งหนึ่งฝั่งลาว ห้ามข้ามกันเด้
คือ ข้ามกันบ่ได้บ่
แม่น แต่ก่อนนี่ไปทั่วได้เบิด บ่เป็นหยัง แต่ซุมื้อนี่โควิดก็เลยต้องแบ่งเคิ่ง เคิ่งนั่นฝั่งไทย เคิ่งนี้ฝั่งลาว ห้ามเคยเขตกันได้บ่ได้ได
แม่น้ำก็แบ่งเคิ่งกัน คนละเคิ่ง
โควิด
หากินกะห้ามข้ามเขต
แม่น
จากบ้านบ่าวหมีไปฝั่งแม่น้ำโขงชายแดนนะกะบ่ไกลพี่น้อง บ่กี่กิโลเนาะ อยู่ตรงข้ามอำนาจเจริญ แต่ส่วนบ้านเจ้พอลล่าน่ะเพิ่นอยู่ติดฝั่งเลย
พี่น้อง จะมื้อสิลงไปเล่นหาด ปาไปลงไปเล่นหาด
ช่วงน้ำลงบ่ช่วงนี้นะ
โอ้ย น้ำลง แปนเบิดแล้ว แถวกลางแม่น้ำโขงมีแต่หาดพี่น้อง งามงาม
เป็นหาดทรายอันคล้ายๆ คือไปเล่นทะเลเนาะ
แม่น
น้ำก็ใสๆ เลย
น้ำโขงใสเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าไปหน่อยคนย้าน
ใครอยากให้นางพาไป คอมเมนต์มารัวๆ สิจ้า
เอามันแถวอันแถวดอนนะเขาขุดเบิดแล้วบ่
แถวหาดแถวหยังก็มี
บางคนก็มี บางบ่อนก็มี ต่อให้ขุดเบิดมันก็ขึ้นได้ เขาก้นบ่เบิด มันมีฮากมีหัวอยู่มันก็ขึ้นใหม่ เฮาไปก้นลำเขาเจ้านะ เฮาได้กิน แต่ว่าเขาเจ้าก้น
เพราะว่ามันเขาเจ้าปลูกติดอันฝั่งแม่น้ำอะนะ มันสิอากาศเย็นแล้วดินมันชุ่มชื้นตลอด เพราะฉะนั้นหัวที่เขาขุดแล้วมันก็สามารถเป็นไปเรื่อย
สิว่าไปฟัง
หัวมันงาม
ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ของบ่ได้ยากใด คันเราปลูกบักถั่วก็ไปเหน็บไว้ซื่อๆ ปลูกมันก็ไปเหน็บไว้ซื่อๆ บ่มีหดบ่มีหยัง งามคือ
เอาเมื่อก่อนแต่เฮายังน้อยก็เฮาก็ไปปลูกคือกันเนาะเจ้ พ่อแม่ก็เฮ็ดสวนของสวนแม่น้ำโขงนะ เวลาผักหญ้านี่ก็หว่านไปตามข้างๆ น้ำนะ มันชุ่มเนาะ
แม่น
มันก็เกิดเองมัน
พาเขาขึ้นเนาะ
แม่น บ่ได้ใส่
มันดินเหนียวดินดำนะพี่น้อง แม่น งาม
มันงามพร้อม เพราะว่ามันเป็นดินแม่น้ำ
สมัย
ก็บ่ได้หด
สมัยตะกี้หมู่ฉันก็ลงไปปลูก แม่ฉันพาย่างตั้งแต่บ้านลงฮอดคลอง
ไกลเติบ
เพื่อมาฮอดจนมืดกลับไปกลับมาน่ะ
อย่าเว้าหลาย ขนาดไปตลาดฝั่งนั้นยังขี่เฮือพาย พายเฮือข้าม
ก่อนเนาะ
ซุมื้อนี่ก็บ่มีแล้ว มีแต่เฮือจักร เฮือเครื่องอะนะ แต่สวนของเฮาแต่กี้เฮาก็เฮ็ดเนาะ แต่กี้น่ะ ไผอยากได้ตรงไหนแล้วไปหมายเอาแล้วก็เฮ็ดโลด บัดสมัยซุมื้อนี่เพราะว่าเขาไล่ตามที่ดินว่าซั่น
ของมัน
สุดท้ายเขาไล่เอาไปเบิดของเขา เขาว่าเขาเสียภาษีเอา เป็นเขตนาเขาเจ้าว่าซั่น เอา ก็เลยคืนเขาไป ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดเท่าซุมื้อนี่
มันต้องของไผของมันนี่เนาะ จอกว่า
อยู่บ้านก็ท่าไผท่ามัน ของไผของมัน
ก็คือบ้านติดฝั่งนะเจ้ เขาก็สิไล่ลงไปฮอดตะฝั่งเลย ของเขาเบิด
คันดินบ่ได้แคบนี่ก็ไล่เป็นของเขา
เออ เมื่อก่อนน่ะคือไผอยากเฮ็ดแล้วก็หมายเอานะ มันง่าย ซุมื้อนี่พัดมันเว้าตามกฎหมาย มันก็เลยปล่อยให้เขาไปเลย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ เมื่อก่อนก็แม่พาปลูกพวกหัวผัก หอมแดง พวกอันข้าวโพด พวกคาม พวกหยังก็ไปปลูกอยู่อันริมแม่น้ำโขงเบิด
กินแต่แห้งแท้หอย มันเน่าบ่
มื้อนี้พวกนางก็มีเมนูนี่แหละ อ่อมหอยพี่น้อง สิอ่อมใส่ดอกมะอื้อ ดอกมะอื้อเอาไปเก็บอันอยู่สวนน้าสาวมื้อนั้น อ่อมใส่ดอกมะอื้อ ใส่อีหยังเนี่ย ดอกต้นหอม ใส่หมากถั่วนำ แล้วก็มีผักขมเด้ ผักขมใหญ่
อ่อมหอยสมปิพี่น้อง
อ่อมหอยต้องผักหลายๆ เน้นผัก
นี่มีผักอันนี้พ่อยังมีไปเก็บมาได้สองต้นนี่
ผักดังขม
ผักดังขม
มันก็สิออกขมๆ
เก็บมาในสวนพี่น้อง ในสวนมีผักดังขม
แต่ว่าหอยตาเลิกนี่ คือสิจูบจนเมื่อยกว่าสิได้กิน มันนานออกมาเพราะตามันเลิก
แม่น
มันสิแตกต่างจากหอยจูบบ้านเฮาเลยพี่น้อง หอยขมบ้านเฮาน่ะ มันต่างตรงที่หอยมันตาเลิกนั่นแหละ นี่ บางหน่วยน่ะคิดว่ามันเน่า มันเลิกเลิกอีหลี
คันหอยคองก็หอยทรายตัวแสบ
เลิกพูดเลิกพูซุม
เลิกจนว่าส่องบ่เห็นหัวแหม
แล้วก็กินจะแข้งนางว่ามันเน่าด้วยนี่นะ
หอยงุมแต่เมื่อวานนะ
เฮาสิมาขังใส่น้ำบ้านเฮานี่บ่ได้พี่น้อง มันตาย มันอยู่นำแม่น้ำโขง ต้องเอาแม่น้ำคลองน่ะขึ้นมาพ่อ
คล้ายๆ คือหอยทะเลแหละเจ๊
แม่น
ถ้าเอามาใส่น้ำบ้านเฮามันก็ตาย อันนี้มันเป็นน้ำบ้านเฮาใส่น้ำบาดาลเด้ อันนั้นเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำธรรมชาติ
แม่น
แต่ว่าหอยหลายอย่างอยู่ อยู่แม่น้ำโขงมันสิเป็น
พอเฮาไปจับเนี่ยก็งามๆเลยเนาะ
หอยเล็บม้า หอยทราย หอยตาเลิก แล้วก็หอยหยัง หอยกาบ หอยสบนกบ่
แม่น
หอยสบนกอะหลายๆ ซุมข้อยไปจกปีที่แล้วอยู่ในโขดหินน่ะนะ เป็นกระสอบ
เอาตีนไปเขี่ยๆ แล้วก็ซี่สับลาบนะพี่น้อง เออ ลงดึงขึ้นมา
มันเสียบอยู่ตามดินนะ
แม่น เอาตีนเขี่ยหาก่อนแล้วก็จะมุดลงไปเอา แต่บ่อนไปงมหอยตาเลิกนี่เป็นแก้ง น้ำงามๆ เด้ นางนี่ก็พาเคยไป พาไปมาแล้วเทื่อนี้
เวลาเขาใส่เบ็ดประหลาดก็สิไปใส่ตามโขดหินนั่นแหละพี่น้อง
แก้ง
เออ มันก็สิถืกเนาะ ปีที่แล้วก็ลงไปหลายเทื่ออยู่ อันนี้ไปแก้งอีหยังที่ว่าเลยอันบ้านเฮานี่ลงไปอะ แก้งมาว่อซะบ่
แก้งคันมาว่อ
เออ อันโขดหินหลายๆ อะนะ ไปหากับแป้ง
กับแป้งก็ยังมีอยู่เลย แต่ใกล้สิเบิดแล้วแหละ สิเบิดยามมัน
เดี๋ยวจักมื้อสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอยู่
นะ
ริมแม่น้ำโขง เออ อันถ้าไปอยู่ตะกลางเกาะกลางดอนนะ หาดทรายน่ะ มันคล้ายๆ คือทะเลเนี่ย เวลาถ่ายรูปมาหรือว่าถ่ายคลิปอะนะ เพราะมันก็กว้างอยู่ในแม่น้ำโขง
เย็นเด้อ น้ำของเย็นซื่น
ไป รับรองว่านางบ่ไปแค่แต่ฝั่งคลองนะจ๊ะ กลางเลยจ้ะ
จ้างเรือเข้าข้ามไปนะ คนละ 10 บาท
เรือมีแค่ซื้อแต่น้ำมันจ้ะ
แต่เฮาบ่ได้ไปข้ามไปฝั่งนั่นเด้
ไปฮอดเขตกลาง
ข้ามบ่ได้ ช่วงนี้เขาแบ่งอยู่ <laughs> เขาแบ่งครึ่งอยู่
กับข้าวมื้อนี้ อ่อมหอย เดี๋ยวนางก็สิเตรียมตำข้าวเบื่อเนาะ ยานางกำลังเตรียมอาหารพี่น้อง
จ้า อ่อมหอย
อ่อมหอย
เสร็จแล้ว
จนว่าค่ำจนว่ามืด ทางนี้ก็กำลังส่วยข้าว ข้าวเหนียว อ่อมหอย ปิ้งปลา
หลายคนก็สิคิดฮอดบรรยากาศค่ำๆ ยามนี้นะจ้า เบิ่งอ่ำผีสองโตก็แล้วกันนะจ้า
ขนาดนี้ยามแลงนะนี่ ถ้าเป็นอันยามนาแห้ง ขึ้นมาแต่ดำนาเดิกๆ
โอ้ย
เฮ็ดกินปลาโถ
แซ่บ
แซ่บเลย
หอยปากเลิก
ตักเมือผู้นั้นเด้อ
อยู่พุ่นก็อ่อมหอยคือกันเจ้
เอาอยู่บ่นี่
เออ กินโลด นางใส่สารพัดผักพี่น้องเอ๋ย
อ่อมหอยผักสำมะปี
ทั้งมะเขือ ทั้งมะถั่ว
โออิซิ
เอามีหอดหน่อไม้ส้มบ่นะ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้สด หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ส้ม
เออ นางใส่หน่อไม้ส้มนำ
หน่อไม้ส้มแทน
ใส่ดอกมะอึ
นี่
ใส่ผักขม สรุปแล้วมึงอ่อมหอยแล้วมึงอ่อมผักเหรอ บ่อำมาลา
จ้านี่ไก่สิเห็น
ว้าย มีฮอตโออิซิ
เห็นว่าปลูกผักเก่งเนี่ยก็ได้อ่อมผัก
เรียบร้อยนะจ๊ะ นางก็สิปิ้งปลาราด
ปลาราด ขนาดคน
บ่แม่นปลาธรรมดาจ้ะ คนก็ยังประหลาดแล้ว
คนปิ้งก็ประหลาด
ตัวยาว
อย่าว่าแต่ประหลาด คนปิ้งก็ประหลาดคือกัน
ปลาน่ะปลาหลาด คนปิ้งอ่ะปะหลาด ประหลาด
ประหลาด ประหลาดนี่มันมีเฉพาะแม่น้ำโขงบ่ฮะ
แม่น
แม่น้ำอื่นมีอยู่
มันแม่น้ำอื่นมีแต่มันคนละพันธุ์
เออ
กัน เอ้า แถวไฮ่แถวนาเฮาน่ะ ตัวนี้มัน
แม่นเนาะ คล้ายๆ คือปลาเซเนาะกับปลาแม่น้ำโขงก็คนละอย่างกันเด้
คนละพันธุ์
มันสิเป็นคนแบบ
ไอ้มันตัวน้อยเสือตัวใหญ่ส่ำแขนก็มีได้
คนละแม่น้ำ คล้ายๆ คือปลาทะเลนี่แหละ ปลาช่อนทะเล
ซ้ำนี่ก็ยังตาย้านแล้วนี่โตส่ำแขน
ซ้ำนี่ก็มี
โอ้ เคยเห็นนะตัวใหญ่เนี่ยเจ้
แต่ว่ามันสิมียามน้ำไหลตัวใหญ่นะ
ยาวคาแขนนี่ไหม
ยามน้ำของไหลนะแม่
ลายตรงท้ายอย่างกับงู
ยามนา
ใส่ไข่มดแดงก็จะว่าแซ่บหน่อยเนาะ
อีหยัง
เอาหอย
โอ้ สิใส่ไปสิกินจังได้ผักหลายไปนี่อะ ไข่มดแดงเอาไว้ใส่อ่อมปลาหลาดมื้ออื่น
เนาะ
แกงปลาหลาดมื้ออื่นใส่ไข่มดแดง
เอายังอยู่บ่ เบิดเท่านี้บ่ หรือว่ายังอยู่ปลาหลาดนะ
จ่งไว้แกง
ยัง แต่ยังหลายจ้ะ
ป๊าดโธ่พี่น้อง อันบ่าวหมีเห็นเพิ่นโพสต์ลงเฟซมื้อวานหรือมื้อวานก่อน บ่าวหมีว่า บัดมาแล้วเอามาแกงแหน่เด้อว่าซั่น
ที่จริงหายากอยู่เด้ปลาหลาดเนี่ยปลาหายากอยู่เด้
แม่น ปลาหลาดนี่ก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่ว่าราคาแพงคือกัน แม่น มันแซ่บอยู่เด้ มันตระกูลเดียวกันกับปลารสนั่นแหละพี่น้อง ตัวลาย
ๆ แซ่บแซ่บ
แกงปลาหลาดเนาะ
แกงปลาหลาด บ่แม่นแกงปลาบ่หลาดเด้เนาะ ฟองออกปลาหลาด
กินแล้วจะสลาดอยู่บ่วะ กินแล้วปึกคือเก่า
พยายามกินปลาเยอะ
ๆ อ่ะบ่
กับข้าวมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย อ่อมหอยแล้วกะปิ้งปลา คำว่าอยากให้มันงอนะ เอาไม้เสียบก่อนเจ้ เอาไม้เสียบหัวมันจนฮอดหางแล้วก็ปิ้งบัดนี้ ซะแล้วมันงอขึ้นงอลง มันปิ้งยาก
ก็ฉันโง่ไง
ไม่น่าแหละ
ถึงฉันได้กินปลา
ต้องไปกินกล้วยแล้วเจ้ จักว่าสิสลาดขึ้นบ่จัก อยู่ที่เถียงนาพาสุขพี่น้อง ค่ำมืดเรียบร้อย
เถียงนาน้อยนาใต้แล้วก็เถียงนาน้อย
แม่นยังเนาะ
เทยนาใต้เถียงนาในและไผมันหำ
โออิชิอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้กลิ่นมัน
ไก่ก็บ่ได้เนาะ ไก่นี่อารมณ์ดีโลด ผักอารมณ์ดี
นี่แหละ หม่องอยู่เป็นหลักก็คือเถียงนา แม่นแท้กะ บ้านเจ้าของก็มี เฮือนเจ้าของก็มี
กินข้าวแล้วจะสิเมือจ้า
อาศัยแต่เมือนอน ตื่นมาแล้วก็ออกมาไฮ่มานา
บ่อันนี้แหละค่ะ บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนา หลายคนอยู่เมืองนอกเมืองนา พี่ต้อง พี่แต้ว พี่บอม โอ้ย ก็สิคิดฮอดบ้าน โอ้ย สิมาให้ได้ มาเด้อจ้า
ยินดีต้อนรับใช่ไหม
ยินดีต้อนรับ
บ่ต้องถามหารีสงรีสอร์ท แม่น เถียงนานางมี
แม่น
ถ่าโลด
นางบอกว่าถ้าเฮือนนางแล้วนางก็สิติดแอร์ว่าซั่น
แม่น
สำหรับคนที่แบบมาแล้วอยากติดแอร์นะ เออ
อยากนอนอากาศเย็น
พี่น้องฟังไว้เด้อจ้า ผู้ใดสิอันว่าสิมาหานางน่ะเด้อจ้า ขึ้นเฮือนใหม่นะ นางสิส่งซองนะจ้า
สำหรับคนสิมา
นางส่งซองไปให้ เออ
ปาน
ได้ค่าองค์ค่าแอร์ได้ค่ะ
สงสัยเพิ่นเปลี่ยนใจกันเบิดแล้วเจ้
บ่ทักมาเลยบ่ เงียบอิ่มจิ้มอยู่
จ่ายค่ารีสอร์ทล่วงหน้าติเฮ้ย
มันบ่แตกต่างหยังกับอันไปเช่ารีสอร์ทนอนละเจ้เอ้ย
โอ้ย นางอำมรากากีหล่อนเข้าใจนะ หารายได้มาสิว่าอีกซะเนาะ
ใครบอกว่านางโง่ นางสลาด ใครคิดจะมาอยู่ที่นี่ นางจะส่งซองไปให้หมด บ่แม่นซองธรรมดาพี่น้อง ซองใสพร้อม
สงสัยไอ้สิถ่าให้ขึ้นเฮือนแล้ว จังสิทักมาบอกว่าสิมาหา
นางประเมินราคาไว้ว่า ขึ้นเฮือนใหม่นางนี่บ่ต่ำกว่าแสนว่าซั่น <laughs> เพราะว่าคนที่นางไปซอยงานดองงานแต่งน่ะก็หลายงานแล้ว นางว่าสิกวาดเรียบให้เบิดแหละขึ้นเฮือนใหม่ว่าซั่น
ก็ใส่ 20 บาทใช่เลยเนาะ อย่าลืมนะคะ ตอนฉันเปิดซองฉันจะรีวิวแสเลย
ที่ไลฟ์สดเปิด
จะเปิดออกสื่อเลยว่าเจ๊
จ้า ออกสื่อเลยนะคะ
ว่าไผใส่เท่าใด
ที่นี้เท่านี้
ผู้ใดใส่หน่อยใส่หลายก็สิฮู้เบิดหลายๆ ประเทศจ้า
เออ ผู้ใดใส่หน่อยก็อับอายกันไป
อย่าว่าฉันโง่นะคะ
นางสลาด
สลาดเกินที่
เอาคืนทีเดียว เอาให้คุ้มเลยสิ
เอาเนาะ ในชีวิตหนึ่งก็มีงานครั้งหนึ่งเนาะเจ๊ เฮือนก็บ่ว่าบ่ได้ขึ้นบ่อย
บ่ได้เฮ็ดดูเด้อ
เออ
เพื่อสิเฮ็ดได้มานี่ก็ว่า
บัดไปงานแต่งเขาเจ้าได้เจ๊ บางเทื่อน่ะเอาสองผัวสามผัว <laughs> ไปแล้วไปอีก
โอ้ย แม่น
แม่น บางคนก็แต่งงานใหม่รอบสองก็มี รอบสามก็มี
มาโตมันยังบ่ได้จักผัวอยู่
เพราะฉะนั้นขึ้นเฮือนใหม่นาง นางสิเอาให้คุ้ม
นั่นน่ะวางแผนเรื่องจัดงานอะไรได้นะ
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เคยเชิญนางไปงานแต่ง เตรียมโตไว้ให้ดี เตรียมเงินใส่ซองพร้อม นี่แหละกับข้าวพี่น้อง มืดแล้ว จนค่ำจนมืด อ่อมหอยกันก็แล้ว บาดนี้ก็สิปิ้งปลาลาดพี่น้อง โอ้ย มันค่ำมันมืดแล้วเจ๊ ไว้ส่ำนี้แหละ อาจสิบ่เห็นตอนกิน
สบายดีจ้า สวัสดี
ต่อไปก็สิเห็นเจ๊พอลล่าแทบทุกมื้อพี่น้อง มาแล้วกว่าสิได้กลับเป็น
นางว่า
อาทิตย์สองอาทิตย์
นางบอก ตอนนางไปรับแล้วสิเว้าก็เว้า ก็ต่างบ่สนใจ
เอา
นางบอกพี่บอกน้องเพิ่นอยู่พุ่น เออ สักเดือนหนึ่งเด้อจังสิมา นางว่า นางบ่ถามฉันเลยว่าฉันสิอยู่จักเดือนจักมื้อ เออ
บ่แน่ มื้ออื่นเจ๊อาจสิเอาไปส่งก็ได้ ไปแล้วพี่น้อง